สวัสดีพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนครับ ทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศ ตัวนี้เป็นภาพประกอบพี่น้อง ได้ข้อมูลดีๆ มาก็เลยมา อยากให้พี่น้องได้ยินได้ฟังนำนะครับ ข้อมูลนี้ผมได้จาก เดี๋ยวให้เครดิตเพิ่นในช่องพงษ์ประชาไทยนิว น่าจะใช่นะครับ ทางยูทูบพี่น้องลองพิมพ์เข้าไปเบิ่ง พงษ์ประชาไทยนิว <coughs> ขออนุญาตครับ ก็เป็นข่าวดีครับพี่น้อง ข่าวดีสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อไทย อย่างน้อยก็เป็นไทย เป็นของไทยนะครับ มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเกิดมีการซื้อขายกันครับ เป็นข่าวดีสำหรับผู้เลี้ยงโคเนื้อไทย จังหวัดกำแพงเพชรพี่น้อง จะมีช่องทางขายวัวตัวเองโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางพี่น้อง พอดีผมบ่ได้เอาภาพมาประกอบพี่น้อง ผมก็เลยเอาภาพประกอบ ภาพของผมนี่แหละถ่ายไว้ บ่อยากดึงของเพิ่นมาหลายนะครับ โดยมีผู้บริหารครับ เมื่อวันที่ 24 เมษายน ผู้บริหาร แล้วก็คณะจากโรงเชือดโคขุนเมืองล่าเชิงคลังพี่น้อง จากประเทศจีนเด้ มาดูคอกเลี้ยงโคขุนของสหกรณ์และสมาชิกร่วมโครงการ เนี่ยเป็นข่าวดีเลยพี่น้อง เพิ่นมาเบิ่งด้วยตัวเองเลยครับ ประธานโรงเชือดจากประเทศจีนนะครับ มาเบิ่งการจัดการ มาเบิ่งสินค้านะครับ มาเบิ่งวัวนะครับ ว่าผ่านบ่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งรายละเอียดต่อไปครับ โรงเชือดดังกล่าวนี่เป็นโรงเชือด เป็นรัฐวิสาหกิจพี่น้อง กำลังเชือดนี่ ต่อปีนี่ 500,000 ตัวเลยนะครับ ต่อปี กำลังเชือด 500,000 ตัวต่อปีครับ และต้องการวัวจากไทยพี่น้อง ปีละ นี่สำคัญเลย ปีละ 50,000 ถึงสูงสุด 100,000 ตัวนะครับ ต้องการวัวจากไทย เป็นสัญญาณที่ดีเลยพี่น้อง โรงเชือดจากจีนต้องการวัวจากไทยครับ เนี่ย โคเนื้อจังหวัดกำแพงเพชรพี่น้อง ปีละสูงสุดถึง 100,000 ตัวพุ้นละ วันนี้พาเบิ่งสเปค สเปควัวก็คือวัวเป็นวัวลูกผสมยุโรปหรือบราห์มันนะ เพิ่นว่าอายุ 3 ปี น้ำหนักไม่น้อยกว่า 450 กิโล แล้วก็ไม่เกิน 1,000 กิโลครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตัวหนังสือให้นำครับ เพื่อมันสิเบิ่งง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ ครับ สเปควัวก็เป็นวัวผสมยุโรปครับ ว่าง่ายๆ คือชาโลเล่พี่น้อง ชาโลเล่พวกนี้ครับ ส่วนมากผมเห็นในคลิปเพิ่นเป็นชาโลเล่ครับ หรือบราห์มันครับ อายุประมาณ 3 ปีพี่น้อง น้ำหนักไม่เกิน 450 น้ำหนักไม่น้อยกว่า 450 ขออภัยครับ แต่ไม่เกิน 1,000 กิโลครับ บัดนี้มาเบิ่งวัวที่ถูกสเปคเพิ่นเนี่ย ที่สำคัญเลยต้องตรวจสอบย้อนหลังได้ เพิ่นสิตรวจสอบได้พี่น้อง หนึ่งคือ ไม่มีร่องรอยของโรคต้องห้ามพุ้นนะ ก็คือที่ทราบกันทั่วไปนะครับ โรคต้องห้าม ที่เพิ่นบ่เอาคือเป็นโรคนี่แหละ โรคลัมปีเฮานี่แหละครับ นี่ ปากเท้าเปื่อยหมู่นี่ครับ นั่นแหละ หลายโรคอยู่เด้พี่น้อง โรคงัว เพิ่นสิตรวจสอบย้อนหลังพร้อมเด้ ว่ามีร่องรอยบ่ เคยเป็นโรค งัวเคยเป็นโรคนี้มาบ่นะครับ ประมาณนี้ มันก็สิมีร่องรอย มีบาดแผลอยู่นะครับ แล้วก็ และที่สำคัญเลย มีสารเร่งเนื้อแดงไหมครับ ถ้ามีสารเร่งเนื้อแดงนี่มันก็จะปฏิเสธเฮาได้ครับ ที่สำคัญเลยต้องไม่มีสารเร่งเนื้อแดงพี่น้อง นี่นะครับ เพิ่น สเปคเพิ่นต้องบ่เป็นโรคต้องห้าม ต้องบ่มีสารเร่งเนื้อแดงครับ วันนี้พาเบิ่งราคานะครับ ราคาซื้อหน้าคอกอยู่ที่ 93 ถึง 110 บาทครับ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์พี่น้อง ราคาหน้าคอก ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ นี่คือชาโลเล่สิได้สูงแน่ครับ ชาโลเล่จะได้สูงแน่ อาจจะเป็นเนื้อดีครับ เนื้อดีกว่าบราห์มันครับ 93 ถึง 110 บาท วันนี้ราคาฮู้แล้ว วันนี้ผมสิสรุปให้เลย สรุปให้พี่น้อง สรุปให้ง่ายๆ คือ ที่ผมบอกมาตั้งแต่ต้นจนจบนี่คือ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของ คือโรงเชือดจีนเนี่ย มาดูงานนี่พึงพอใจอยู่ครับ พึงพอใจในสินค้าไทยอยู่ ที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งโคขุนไทยจังหวัดกำแพงเพชรนี่ครับ มีความพึงพอใจในสินค้าไทยนะ เพิ่นก็สนใจครับ ประมาณนี้ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนคือ เฮาส่งราคาไปอยู่ครับ นะ เฮาเสนอราคาไปอยู่ ราคา เพราะว่ามันต้องดูราคา ดูค่าภาษี ดูค่าใช้จ่ายการเดินทางหมู่นี้ครับ เฮาคล้ายๆ เฮากำลังเตรียมข้อมูลแล้วก็ส่งราคาไปอยู่เด้อพี่น้อง ตอนนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีพี่น้อง แล้วท้ายๆ คลิปนี้ เมื่อก่อนเพิ่นบ่ได้ซื้องัวไทยนะครับ เพิ่งมาซื้อ เพราะ นี่สำคัญเลย เพราะงัวลาวครับ งัวลาวเพิ่นเป็นโรคนะครับเด้อ งัวลาวเพิ่นเป็นโรค เมื่อก่อนซื้องัวลาวประมาณปีละ 100,000 ตัวนะครับ ลงเชือดนี่ พอดีงัวลาวเป็นโรค เพิ่นก็เลยหันมาหาไทยนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ต้องมีสินค้าในการส่งออก ในการให้ลูกค้าเพิ่นนะพี่น้อง แต่ก็ดีครับ ถือว่าอาจจะเป็นระยะสั้น แต่ก็ดี หรือคันแม่นเป็นไปได้ก็แม่นเป็นการค้าขายกันในระยะยาวนี่แฮ่งสิดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของศึกษาเรื่องภาษี เรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับ แล้วก็เสนอราคาอยู่เด้อพี่น้อง พี่น้องเกษตรกรก็พอสิได้ขุน ได้ซื้องัวไว้ ขุนงัวไว้นะครับ ถ้าแม่นเป็นไปได้ มีการซื้อขายกันจริงครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมพี่น้อง อย่างน้อยๆก็เป็นสัญญาณที่ดีครับ อย่างน้อยก็เป็นโคจากประเทศไทยพี่น้อง ก็สิได้มีเงินสะพัดในไทยเฮานี่แหละครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ